สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ร้านพระเครื่องโยเมืองลุงมีพระเครื่องมาแนะนำนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมได้นำเหรียญหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะรุ่นแรกนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ยันเล็กนะครับผมจะสร้างในปี 2500 นะครับ โดยเหรียญหลวงพ่อดิษฐ์นะครับผมถือว่าเป็นเหรียญเบอร์หนึ่งพัทลุงเลยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับผมด้วยมูลค่าราคาที่เล่นหาค่อนข้างสูงและประสบการณ์ที่ค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับผมประกอบกับความหายากนะครับเลยขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งโดยไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับผมให้สังเกตลักษณะเบสิกเลยนะครับจะมีความคมชัดนะครับผมรุ่นนี้มีการเก๊ค่อนข้างเยอะนะครับใบหน้านะผมไม่ผิดเพี้ยนนะครับต่อมาครับผมพยายามดูนะครับบริเวณข้างหูนะผมจะมีเส้นคมๆ1เส้นนะครับเส้นนี้ต้องคมมากนะครับ และนะครับผมเส้นกระแสบนเหรียญนะครับวิ่งจัดๆเลยนะครับผมเหรียญไหนสวยๆนะครับต่อมานะครับผมให้สังเกตบริเวณตรงนี้นะครับไม้มะลายนะครับผมหากองค์ไหนนะครับมีจุดบริเวณไม้มะลายเป็นหลุมลงไปนะครับแบบนั้นคือเก๊ทันทีเลยนะครับของแท้จะไม่มีนะผมจะเป็นแท่งกลมๆขึ้นไปเลยนะครับและนะครับผมพลิกดูหลังเหรียญนะครับหลังเหรียญนะครับผมจะเป็นจุดแยกบล็อกนะครับระหว่างยันเล็กและยันใหญ่นะครับผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับสามารถไปชมมันได้นะผมแบบละเอียดนะครับหากเป็นยันเล็กนะผมสังเกตได้ง่ายนะครับจะมีเส้นแตกบริเวณตรงคำว่าอายุนะครับผมหากเป็นยันใหญ่ก็จะไม่มีเส้นแตกนะครับ และนะผมให้สังเกตนะครับนี่เส้นกระแสวิ่งเต็มๆเลยนะครับฟอนต์ตัวอักษรคมชัดเป็นแท่งนะผมและดูลักษณะหูเจาะนะครับนี่ดูนะครับผมจะไม่มีแบบคอหูเหรียญคอดๆนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายหูในตัวแบบนี้นะครับผมจะไม่ได้หูยกนะครับนี่จำให้ดีนะครับผมหลวงพ่อดิษฐ์ต้องแบบนี้นะครับและรูเจาะจะปลิ้นตั้งเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับผมหากเป็นหูยกนะครับแบบนั้นคือไม่ใช่รุ่นแรกนะครับผมรุ่นแรกต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ขอบตัดก็จะเป็นการตัดแบบตัดครึ่งหักครึ่งเบสิกทั่วไปนะครับผมหลวงพ่อดิษฐ์นะครับสภาพสวยๆองค์หนึ่งผมรับเช่านะครับแชมป์เหรียญหนึ่งแสนกว่าบาทอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถส่งภาพมาชมมันได้ทาง ID Line @143TSDMN นะครับ องค์ต่อมาครับผมก็คือเหรียญหลวงพ่อประหลัดเปลี่ยนวัดป่าเลไลนะครับผมองค์นี้นะครับจะสร้างในปี 2517 นะครับผมมีการสร้างด้วยกัน2เนื้อนะครับคือเนื้อรมดำแบบนี้นะครับผมและทองแดงกระไหลทองนะครับ โดยปัจจุบันนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากเช่นกันนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมในพื้นที่นะครับผมสภาพสวยๆพบเจอน้อยนะครับโดยราคาเล่นหานะครับผมหากเป็นรมดำแบบนี้นะครับสภาพสวยๆเนี่ยสวยกว่านี้สักหน่อยเนี่ยแชมป์เนี่ยก็องค์หนึ่งอยู่หลักประมาณหลักพันกลางนะครับผมส่วนเป็นกระไหลทองก็ไม่หนีกันมากนะครับกระไหลทองจะแพงกว่านิดนึงนะครับผมถ้าเกิดด้านในมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับผม องค์ถัดมาครับคือเหรียญหลวงพ่อหวงวัดโพตำนานรุ่นแรกนะครับเหรียญนี้จะสร้างในปี 2552 นะครับผมองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเนี่ยถือว่าจัดสร้างน้อยมากนะครับผมและหลวงพ่อหวงวัดโพตำนานนะครับนับว่าเป็นเกจิ ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมในเขตอำเภอเมืองพัทลุงนะครับหลวงพ่อเพิ่งมรณภาพนะครับผมไปไม่นานที่ผ่านมานี้นะครับผมโดยเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับก็จะมีเนื้อทองแดงเนื้อนวะด้วยนะครับแต่องค์นี้เป็นเนื้อเงินเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่ยอดนิยมนะครับผมราคาเล่นหาของเหรียญหลวงพ่อหวงวัดโพตำนานนะครับผมรุ่นแรกเนื้อเงินปัจจุบันก็ราคาเล่นหาอยู่ที่หลักพันต้นๆเป็นถึงหลักพันกลางนะครับผมแล้วแต่ความสวยสมบูรณ์ของแต่ละเหรียญไปนะครับองค์ต่อมาครับผมก็คือพระปิดตาพังมการของอาจารย์สิงห์เงินวัดดอนศาลานะครับจัดสร้างในปี 2532 นะครับผมรุ่นนี้นะครับท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชได้ทำการจัดสร้างถวายอาจารย์ศรีเงินนะครับลักษณะด้านหน้านะผมก็จะเป็นพระปิดตาพังมการนะผมตามแบบลักษณะเลยนะครับพลิกมาด้านหลังก็จะเป็นยันนะอรหังซึ่งเป็นยันประจำตัวของอาจารย์ศรีเงินเลยนะครับ พระรุ่นนี้ถือว่าน่าใช้มากๆนะครับเนื่องจากเข้าพิธีปลุกเสกปี 32 ด้วยนะครับซึ่งเป็นพิธีนะผมพิธีใหญ่ของสายองค์พ่อจตุคามนะครับรุ่นนั้นก็จะมีเหรียญปิดตาพังมการปัจจุบันเล่นหาก็หลักแสนนะครับผม รูปหล่อลอยองค์พระโพธิสัตว์นะครับผมต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับและนะครับผมมวลสารของพระรุ่นนี้นะครับก็ยังผสมพระเครื่องนะครับผมองค์พ่อจตุคามปี 30 พระผงสุริยันจันทราเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผสมกับมวลสารเกสรดอกไม้108ชนิดนะครับ และขึ้นพิมพ์มาเป็นพระรุ่นนี้นะครับผมปัจจุบันพบเจอน้อยนะครับรุ่นนี้ปัจจุบันราคาก็หย่อนลงมานิดนึงนะครับเมื่อก่อนหมื่นกว่าบาทนะครับผมปัจจุบันก็อยู่หลักพันปลายๆนะครับในพระรุ่นนี้ องค์ต่อมาครับผมเหรียญหลวงพ่อเล็กวัดประดู่เรียงรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปี 2525 นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเล็กวัดประดู่เรียงนะครับปัจจุบันถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความกระแสนิยมขึ้นมาในปัจจุบันนะครับมีการทำเก๊ลอกเลียนแบบนะผมพยายามจดจำให้ดีนะครับรุ่นนี้จะมีรุ่น2ด้วยนะครับที่หน้าตาคล้ายๆกันนะผมเบสิกการสังเกตระหว่างรุ่น1กับรุ่น2นะครับให้ดูนะครับผมใต้ยอผู้หญิงตัวแรกนะครับจะมีตัวนี้นะครับแต่ยอผู้หญิงตัวที่2จะไม่มีนะครับผมหากเป็นรุ่น2จะมี2ตัวนะครับและนะครับผมพลิกมาด้านหลังนะครับหากเป็นของเก๊นะผมรูเจาะจะค่อนข้างกว้างนะครับของแท้จดจำไม่ดีนะครับผมรูเจาะจะไม่กว้างผิดปกตินะครับและจะมีคราบปลิ้นนะครับผมและนะครับของเก๊นะครับผมรุ่นแรกนะครับก็จะมีจุดบริเวณตรงนี้นะครับของแท้จะต้องไม่มีนะครับผม โดยลักษณะแบบนี้นะครับราคาก็เล่นหากันอยู่ที่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางหากสวยๆก็อาจจะไปถึงหลักพันปลายๆได้เลยนะครับองค์ต่อมาครับผมองค์นี้นะครับก็คือว่านลอยองค์หลวงพ่อปลอดวัดหัวป่านะครับ รุ่นนี้นะครับผมจัดสร้างมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2400 ปลายๆนะครับผมมาถึงปี 2500 ต้นๆนะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่านยานะครับผมถือว่าพบเจอได้น้อยมากๆนะครับและมีของลอกเลียนแบบค่อนข้างเยอะนะครับผมพยายามจดจำนะครับพิมพ์ทรงลักษณะนะครับผมองค์นี้ถือว่าได้มีความสวยพอสมควรนะครับมีหน้ามีตามีปากนะผมริ้วจีวรนะครับ ลักษณะนะผมหากพระสวยๆนะครับด้านล่างก็จะมีเขียนคำว่าหลวงปลอดนะผมหากองค์ไหนมีนะครับถือว่าพระค่อนข้างสวยเลยนะครับ และนะผมดูนะครับพระจะมีลักษณะนะผมหลังค่อมนะครับนี่พยายามจดจำพิมพ์ไม่ได้นะครับเนื้อหามวลสารนะครับผม โดยจะมีแบบทาบรอนทองด้วยนะครับทาบรอนทองเนี่ยราคาก็จะขยับขึ้นไปนะผมแต่แบบนี้นะครับปัจจุบันราคาก็อยู่ที่หลักพันปลายๆนะผมถือว่าน่ารักน่าใช้มากๆนะครับกับราคาในปัจจุบันนี้ องค์ต่อมาครับผมนี่ก็คือเหรียญอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลารุ่นแรกนะครับองค์นี้นะครับผมจัดสร้างในปี 2541 นะครับผมเป็นเนื้อเงินนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมถือว่าเป็นเหรียญรุ่นช่วยชาตินะครับ ชื่อรุ่นเนี่ยชื่อรุ่นช่วยชาติเลยนะครับองค์นี้มีความพิเศษคือมีจานมือนะครับนี่คือจานเดิมๆเลยนะครับปัจจุบันนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับพบจะได้น้อยและราคาเล่นหานะผมก็ถือว่าขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับปัจจุบันสภาพแบบนี้นะครับผมก็ราคาเล่นหาอยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ องค์ต่อมาครับผมองค์นี้นะครับก็คือพระสังฆจายอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลารุ่นแรกนะครับจัดสร้างในปี 2525 นะครับผมจำนวนการจัดสร้างเพียง 140 องค์เท่านั้นนะครับถือว่าเป็นพระ rare item นะครับผมของสายอาจารย์ศรีเงินเลยนะครับองค์นี้จัดว่าสวยแชมป์เลยนะครับ โดยลักษณะนะผมให้สังเกตนะครับพระสังฆจายอาจารย์ศรีเงินนะผมจะมีลักษณะหลังแอ่นเอียงไปด้านหลังนะครับผมนี่แล้วก็จะมีนิ้วมือติดชัดนะครับเอาในรอสวยๆนะครับผมจดจำลักษณะพิมพ์ฟอร์มไม่ดีนะครับแบบนี้นะผมพบจะได้น้อยนะครับและราคาเล่นหาถือว่าไม่ถูกเลยนะครับและพลิกมาด้านใต้นะครับผมนี่จะมีลักษณะเป็นรอยจานนะครับนี่รอยจานอาจารย์ศรีเงินคือแบบนี้เลยนะครับใครสงสัยว่าลายมืออาจารย์ศรีเงินลักษณะเป็นยังไงนะครับนี่ให้จดจำแบบนี้ไว้เลยนะครับจำไม่แม่นนะครับผมหากพระถูกพิมพ์ถูกฟอร์มนะครับมีรอยจานแบบนี้เนี่ยแท้เลยนะครับผมราคาเล่นหารุ่นนี้ปัจจุบันก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆเอียงไปทางหลักหมื่นกลางๆเลยนะครับในสภาพสวยๆถ้าเกิดด้านในมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปแนะนำพระเครื่องสายใต้ยอดนิยมนะครับผมหากท่านใดนะผมมีพระเครื่องนะครับก็สามารถส่งภาพมาชมมาได้ทาง ID Line @143tdmn นะครับผมหากไม่ใช่พระแบบในคลิปก็สามารถส่งมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเช็คจะดูราคาให้นะครับแบบไหนมีราคาผมก็จะติดต่อกลับไปนะครับผมและถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากได้พระเครื่องนะครับผมสายใต้ยอดนิยมก็ฝากติดตามเพจ Facebook โยเมืองลุงไว้ด้วยนะครับผมจะไลฟ์สดทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรงแล้วเราไปเจอในเพจ Facebook นะครับผมสวัสดีครับ